ค่ะกลับมาสู่ o z o n i n g Fresh ช่วงที่ 3 แล้วนะคะ แต่เราก็ยังอยู่กับหนุ่มๆวง ViViD โอ้ยทั้ง 4 คนนะคะ เมื่อกี้ก็รู้ไปแล้วนะคะ ว่าแต่ละคนเนี่ยมารู้จักกันแล้วก็มามีเขาเรียกว่าทำวงนี้ด้วยกันได้ยังไง
รวมตัวกันได้ยังไง
รวมตัวกันได้ยังไงนะคะ
อ่านะครับ แล้วก็ถามที่มาที่ไปอะไรอย่างนู้นอย่างนี้ ตอนนี้เนี่ยเราเคยสัมภาษณ์
ค่ะ
เคยพูดคุยคุณผู้ชมหลาย ๆ คนเคยรู้แล้วว่า ตีเนี่ยเรียนมัธยมเด็ก ๆ ที่ไหนเรียนตอนนี้อะไรยังไงแล้วเข้ามาสู่วงการอะไรยังไงได้ยังไง แต่ทั้งสามคนที่เหลือวันนี้เราให้เวลาเขามาก นิดหนึ่งออมสินก่อนเลย
เออ อยากรู้เหมือนกัน
ทำไมถึงเลือกกลอง
อ้าว
ครับ
ล่ะคะ
อืม
ก็มันดังดีครับ ผมเนี่ย
มันตีตลกได้ก็
อืม
โอ้ย เปลี่ยนชื่อวงเถอะ
คือ
วิเวกแล้วกัน
คือคือผมเนี่ยพ้นพบการมีเออเขาเรียกว่าอะไรอะพรสวรรค์ด้านการเคาะจังหวะเนี่ยตั้งแต่เด็กครับ
พรสวรรค์
พอเราตัดสินใจว่าจะมาเอาดีด้านนี้แล้ว ชัดเจนแล้ว เรียนกลองปุ๊บ ทุกคนสรรเสริญเยินยอ ใช่แล้วเรียนเตะตีกลองมาตั้งแต่เด็ก ๆ แล้วอย่างนี้ทุกคนสนับสนุนไหม
ที่บ้านนะครับ
เอ่อที่ที่ตลาดก็ได้
ตลาด
ตลาด
ที่หลังก็
ที่บ้านแล้วกัน ที่บ้านแล้วกันพี่
เออที่ที่ตลาดเออขอบคุณมากครับ
ที่บ้าน
ครับ
ก็เขาก็เหมือนจะสนับสนุน แต่ก็สนับสนุนครับ ก็ก็
ครับเป็นคนเก่งเอามาถึงไว้ครับ
ประมาณช่วงมสามอะพี่ ก็เรียนห้องเดียวกับเนี่ยออมสินก็ ทีนี้เนี่ย ช่วงนั้นบอดี้สแลมเนี่ยมาแรงมาก อืม
มาแรง
อยากที่จะเล่นดนตรีกันให้เหมือนบอดี้สแลมก็ไปเรียน
แรม
บอดี้สแลม
เขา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 ถนัดออกเสียงด้านอย่างอย่างนี้ใช่ไหมบอลบอลบอลส
What's a rap?
ตอนแรกก็เลือกหลายชิ้นเลยพี่เบสเบิร์ดเลยก็จับมาหมดแล้วก็เอากีตาร์ดีกว่า ดูแบบมันน่าจะแบบเล่นได้หลายที่ไงเป็นกีตาร์โปร่งอะไรก็ได้ไปเล่นที่ไหนก็ได้อะไรอย่างเงี้ย ก็เลยเลือกเล่นกีตาร์มาตั้งแต่มสามมั้งพี่มันโดน
ประเด็นหลักรู้เลยจะจีบหญิงใช่ไหมครับ
เอออันนี้ก็ว่าไป
อ่า
ว่ากันไป
มาตีกองจีบหญิงลำบากมันเดินกองชุดไปเอาน้องตึงแช่ตึงแช่อะไรอย่างเงี้ยมันไม่ได้แล้ว มันจีบแบบไกลแล้วเยี่ยมมากสุดยอด
สุดยอด
สุดยอด
ใจ
โอ้โห เฮ้ยนี่ไงเกาหลีไงเกาหลีไง
ผม
เออ
ครับผมชอบผมชอบ
แสดง แสดงจุดยืน
ผมชอบเขาจริงๆนะว่าเออจุดยืนเขาได้อะ
ครับ
คันเลยอะเดี๋ยว
แต่
คันเข่าเลยอะ
แต่ผมเริ่มยืนไม่ตรงแล้วเหมือนกัน
เออเอามาถึงต้องครับ
ต้องค่ะ
ตัวจี๊ด
ครับ
เดี๋ยวที่ของวงครับ
เช่นกันครับ ก็เริ่มมาจากวงโยนกันครับตีกลองแท็กแรกแท็กหนึ่งครับ
ตั้งใจฟังหน่อย
เอาตีได้นะหยิบตีเพื่อนตีอะไรอย่างงี้ได้
นะครับ อ่าพอเริ่มมัธยมครับ เริ่มเล่นกีตาร์แข่งกับเพื่อน ก็เริ่มฟอร์มวงกัน เข้าห้องซ้อมทุกคนเล่นกลองเล่นกีตาร์กันหมดไม่มีใครเล่นเบส
อืม ชั่วโมงร้อยสองร้อยแหละมันห้องซ้อมเด็กๆก็ต้องหันหารกันเข้าไปปุ๊บถอดรองเท้าตีนเหม็น
ครับ ครับ เห็นเห็นมันว่างๆเอาไว้ก็หยิบมันขึ้นมาครับ ครับ จบครับ
สี่สายว่างๆอยู่ไม่มีใครหยิบ เพราะว่าทุกคนจะแย่งกันตำแหน่งนู่นนี่อะไรกัน
ใช่ครับ มีทุกคนอยากจะเล่นกีตาร์เพราะว่าเท่ครับ
กีตาร์แอลแอลแอลโซโล่อะไรอย่างงี้
แอดแอดแอด
อ๋อเรา
ก็ว่า
แอดครับ
ยอมเป็นตัวรอง
ครับ ยอมเป็นปิดทองหลังพระครับ
อื
ครับ
ม
บวชไหมลูก มาขนาดนี้ก็เออพูดพูดกันมาตรงนี้เนี่ยจริงๆแล้วเราก็มีไปเก็บภาพเออเก็บภาพแต่ละคน
มีภาพ พอพูดอย่างเดียวเนี่ยคงจะไม่เห็นภาพอยากเห็นลีลาของแต่ละคนนะคะ ว่าเป็นยังไงกันบ้างทั้งมือกลองมือเบสของดิฉันเนี่ย
อืม
นะคะแล้วก็มือกีตาร์ไปชมกันเลยดีกว่าค่ะ
นะฮะ อืม รักหมดทั้งใจตั้งแต่วันนั้นได้แต่มองไป รักตั้งแต่แรกเจอ เป็นยังไงบ้างครับ เห็นภาพของการซ้อมในเครื่องดนตรีแต่ละชิ้นของพวกเขานะครับ ก็คุณผู้ชมเห็นนะครับ ผมไม่ได้เห็นอะไรนะฮะ
ฝีมือแบบว่านะเจ๋งกันแต่ละคน
เอ้ยเห็นเห็นเออเออ นะครับ ก็พูดคุยกับเขามาทั้งถึงเรื่องอดีต ถึงเรื่องเครื่องดนตรีแต่ละชิ้นที่เล่นกันอะไรกันกันไปหมดแล้ว
ค่ะ
เอาคราวนี้มาถึงเรื่องของความเป็น ViViD ViViD แล้วมีเพลงสไตล์เพลงอะไรยังไง ซิงเกิลที่จะมาให้เราฟังเนี่ย ขอชื่อมาก่อนเลย ชื่อเพลงว่า
หน้าที่ฉันคือเสียใจใจใจ
ครับผมว่าเขาจัดจ้านจริงๆนะฮะตอนนี้ขออนุญาตไปพัก
เฮ้ยไม่ยังไม่พัก
ทำ
พักพี่หนู
สัมภาษณ์ก่อนสัมภาษณ์ก่อน
พักเถอะ
ไม่คือเดี๋ยวเบรกหน้าเราจะได้พูดกันเต็มๆเลยไง
เดี๋ยวเอาจริงเหรอ
ใช่ค่ะ
เรื่องของเพลงเนี้ยอะไรนะ
อืม หน้าที่ฉันคือเสียใจใจ
เดี๋ยวกลับมาเสียใจกันครับ
เสียใจค่ะ มีเอโคด้วย